สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงดาวพฤหัสบดีที่จะเดินถอยหลังในลักษณะลดองศาในการเดิน แต่ก็ยังคงสถิตอยู่ในเรือนราศีเมษเหมือนเดิม และเหตุการณ์ที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังครั้งนี้จะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วจึงจะกลับมาเดินเป็นปกติเช่นเดิม การที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังครั้งนี้ จะส่งผลต่อชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีอย่างไรบ้างนั้น มาดูกันครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน หรือชาวราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม การที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังในครั้งนี้ ชาวราศีเมถุนจะได้ใช้โอกาสนี้ทบทวนตัวเองว่าจากในระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีได้เดินย้ายเข้าสู่ในราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น จนมาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ชาวราศีเมถุนได้พบเจอกับเหตุการณ์ใดบ้างในชีวิตที่ผ่านมา เพราะการที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีเมษนั้น ซึ่งเป็นภพลาภะอันหมายถึงรายได้ผลประโยชน์โชคลาภต่างๆ ชาวราศีเมถุนหลายท่านคงจะได้พบโอกาสดีๆมากมาย และก็จะมีบ้างบางท่านที่เป็นส่วนน้อยที่ได้รับผลดีเช่นกัน แต่ไม่มากนัก แต่ก็ยังดีกว่าชาวราศีอื่นอีก แต่พอดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังลดองศาเดิม ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่ชาวราศีเมถุนจะได้ใช้โอกาสนี้ทบทวนกับประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาว่าเราเจอเจอสิ่งใด สิ่งไหนดีบ้าง สิ่งไหนไม่ดีบ้าง โดยเฉพาะบางท่านอาจจะมีเรื่องราวของการงาน คู่ครอง คนรัก คู่ค้า คู่ขาย คู่หุ้นส่วนที่เข้ามาในชีวิตทั้งส่วนที่ดี ดีมาก และส่วนที่เสีย ส่วนที่ด้อยก็มี และก็อาศัยจังหวะนี้ล่ะครับ ปรับปรุง ปรับเปลี่ยน แก้ไข สิ่งใดๆที่ดีก็ทำให้ดียิ่งขึ้นมั่นคงแข็งแรงขึ้น ส่วนใดที่เสียที่ด้อยก็จะได้จัดการให้กลับมาดี หรืออย่างที่เรียกว่าเปิดจุดเด่นปิดจุดด้อยนั่นละเพื่อว่าปีต่อๆไปท่านจะได้ใช้ชีวิตแบบราบรื่นสะดวกสบาย สรุปความได้ว่าการที่ดาวพฤหัสบดีที่ถอยหลังนี้ท่านชาวราศีเมถุนเรื่องเกี่ยวกับกิจการงานและเรื่องความรักของท่านที่อาจจะมีข้อโต้แย้งกันบ้างหรือเป็นเรื่องที่ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยก็จะได้โอกาสปรับเปลี่ยนให้มันเข้าที่เข้าทางสักทีที่ดีๆอยู่แล้วก็พัฒนาทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงก็จะเป็นของท่าน ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ